ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมก็นะครับจะมานะครับ อัดวิดีโอนะครับวิธีการ โอน NFT นะครับของเรานะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าพอร์ตของเราเนาะนะครับ กดคำว่า NFT นะครับ <coughs> กด NFT นะครับ แล้วก็กด receive นะครับ กดตรง Binance Smart Chain แล้วก็กด copy นะครับอ่านะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับให้มาที่ กระเป๋านะครับที่เราจะทำการโอนนะครับ ตัว NFT นะครับ ก็คือโอนกดจิ้มตรง NFT ปุ๊บ แล้วก็กดเข้ามาในตัว NFT นะครับ โอนตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวที่ สองร้อยสามสิบสอง นะครับ กด send นะครับ แล้วก็กดวางนะครับ กดวางนะครับ แล้วก็กด next ต่อนะครับ เมื่อกด next ต่อปุ๊บนะครับ อ่าระบบก็จะให้ confirm นะครับ ดูค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดหนึ่ง เองนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็อ่านะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ตรงนี้กด confirm นะครับ เมื่อกด confirm ปุ๊บ ใส่ PIN นะครับ ใส่ PIN ปุ๊บ อ่านะครับ โอเคนะครับ โอนเรียบร้อยนะครับ ไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็พอกลับมาดูนะครับ วิธีการโอนของเราก็คือต้องดูให้ดีๆนะครับว่ามันเป็น e อ่าต้องกดตรงอ่า NFT นะครับ เวลาโอนนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งสองสามสองนะครับ สองสามสองเราสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมมาดูฝั่งนี้เลยนะครับ มาหรือยังนะครับ สองสามสอง NFT นะครับปุ๊บ กดเข้ามาหน่อยนึง <coughs> อ่าเห็นไหมครับสองสามสองมาอยู่บนกระเป๋านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านะครับ นี่คือวิธีการนะครับโอน NFT นะครับผมโอนหากันได้เลยนะครับ จะโอนไปไหนก็ได้นะครับผมเหมือนตัวเปล่าๆนะครับ เวลาเราซื้อขายกันนะครับ จะโอนหากันโอนหาใครก็ได้ แต่ย้ำนะครับว่าตัวเปล่าถ้าโอนไปให้สมาชิกที่ยังไม่ได้สมัครแล้ว ที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ คอมมิชชั่นที่เกิดขึ้นจากการ refill ตัวเปล่าๆในรหัสที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ คอมมิชชั่นจะถูกจ่ายตรงเข้ากระเป๋า Pool Reward นะครับของตัว HOKBIT นะครับผมอันนี้ย้ำนะครับ ทุกรหัสที่เราจะ refill จะต้องสมัครก่อนนะครับ เพราะว่าคอมมิชชั่นจะจ่ายตามรูปเดิม แต่ถ้ารหัสที่เราจะ refill ยังไม่ได้สมัครยังไม่เคยสมัครเลยคอมมิชชั่นที่เกิดขึ้นก็คือจะจ่ายเข้ากระเป๋า Pool Reward นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับง่ายๆสั้นๆในการโอน NFT นะครับผมสวัสดีครับ